หล่อมากเลยอ่ะ กราบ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  Thank for being born in this world เหล่า shipper นะคะทุกคนจะต้องมาที่นี่ ฟ้ารักพ่อนะคะ คนนี้ชื่อโดยองนะคะ คิมโดยองจำไว้นะคะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Knack Chira นะจ๊ะ วันนี้เนี่ยก็จะมาทำเป็นอารมณ์แบบว่าเป็นเชิง vlog นะคะ หรือว่าจะเป็น get ready with me นิดๆนะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันข้างนอกนะคะเนี่ยก็อยากจะทำคลิปแบบแต่งหน้านิดนึงแบบ get ready with me เดี๋ยวเราวันนี้เราจะไปที่ไหนอะไรอย่างไร เดี๋ยวต้องรอติดตามนะคะแต่ทุกคนก็น่าจะรู้แล้วล่ะจากหัวข้อ หรือว่าหน้าปกคลิปเนาะเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เราจะมาแต่งหน้ากันเลยนะคะ ซึ่งจะเล่าให้ฟังว่าแนก็เตรียมทุกอย่างเข้ามาในกรุงเทพดิบดีมาก แต่สิ่งเดียวที่ลืมเลยก็คือกระเป๋าเครื่องสำอางค่ะ คือแกก่อนนะที่เราจะแบบมาที่เนี่ยแนก็นั่งแบบว่าเลือกเครื่องสำอางอย่างดีว่าฉันจะเอาอันนั้นเอาอันนี้อันที่แบบว่าเป็น favorite ของเรานะคะ เพื่อที่จะแบบว่าเข้ามาในกรุงเทพแล้วปรากฏว่าอ้าวลืมหยิบกระเป๋านั้นมา คือช็อกมากพอมาถึงขนส่งแล้วก็ทำอะไรไม่ได้แล้วก็เลยแบบว่าต้องมาหาหน้างานเอาซึ่งหน้างานนี้ก็คือที่ห้องเพื่อนและเพื่อนเนี่ยก็แบบว่าเป็นผู้ชายก็แบบไม่ได้แต่งหน้าอะไรมากนะคะก็นางก็เป็นแบบกะกะไม่ได้แต่งแบบว่าจ๋าๆฉะนั้นอุปกรณ์เราก็จะน้อยมากแล้วนางก็แบบว่าผิวสว่างกว่านางนิดนึงนะคะก็หวังว่าวันนี้น่าจะไม่ลอยนะ แล้วแนก็ได้ทำการซื้ออันนี้มาค่ะ เป็นลิปสติกของ Sit to Sit แล้วก็มาสคาร่าของ Sit to Sit คิดว่าน่าจะช่วยเราได้นิดนึง <laughs> นะ ต้องช่วยเราแล้วแหละ เพราะว่าสิ่งนี้มันเป็นที่สำคัญมาก เพราะว่าเพื่อนไม่มีลิปสติกเว้ย เพื่อนทาแต่ลิปมัน ฉันก็แบบไม่ไหวแล้ว แล้วแนก็มีสิ่งนี้นะคะ พกติดกระเป๋ามาแค่อย่างเดียวเลย อันนี้เป็นลิปมันของไอลานะจ๊ะ ก็ นี่คือเป็นสิ่งที่ดูเป็น makeup มากที่สุดแล้วนะคะอ่ะก็มาแบบบ่นๆพูดคุยกันไปนะ ก็แล้วเดี๋ยวเรามาเริ่มแต่งหน้ากันเลย แต่อาจจะแบบไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรมากนะคะ เพราะว่าแน็กมาข้างนอกแล้วก็ การ์ด mem การ์ดของแน็กเนี่ยมันแบบไม่ได้เยอะ <laughs> เดี๋ยว mem เต็ม เอาเป็นว่าเราก็จะแต่งๆแล้วก็ตัดๆนะคะ ไม่ได้แบบละเอียดอะไรมากนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่งานผิวก่อนเลย อันนี้นะคะรองพื้นของเพื่อนแน็กก็จะเป็นตัวนี้เมเลสกาก็จะเป็นสี soft beige ไม่มีแป้งไม่มีฟองน้ำงานมือก็ต้องมา นี่คือไม่ได้ลงรองพื้นโดยใช้มือนานมากแล้วนะเนี่ย จากนั้นจ้าสิ่งที่เราจะทำต่อไปเลยนะคะ นั่นก็คือตาแก้มปากเพราะวันนี้เราจะใช้สิ่งนี้ค่ะ Sit to Sit Lip and Cheek Creamy Tint อันนี้เป็นเบอร์ 03 ก็ลงทั้งตาแก้มปากเลยเพื่อความคุ้มค่าคุ้มราคานะอายแชโดว์เพื่อนเนี่ยก็ไม่มีอ่ะนางมีแต่อันนี้เดี๋ยวหยิบให้ดู นี่จ้า เป็นคนแต่งหน้าเบาๆ แต่ว่ามีอายแชโดว์อันนี้จ้า คืออะไร ฉันแต่งสีอะไรได้บ้าง แล้วก็มาปัดแป้งกันนะคะ แป้งที่นาจะใช้ในวันนี้เนี่ยก็จะเป็นของ Gino McCrae นะจ๊ะ อันนี้ก็เพิ่งแบบว่าพาเพื่อนนะคะไปยุยงให้นางซื้ออันนี้มา ซึ่งสีที่นางใช้เป็นปกติก็จะเป็นเบอร์4แต่อันเนี้ยเบอร์3ก็ได้แหละปัดเบาๆนะคะ ก็คือเซตใต้ตา เซตแป้ง เซตทุกสิ่งทุกอย่าง เดี๋ยวต่อไปเราก็จะมา contour หน้ากันนะคะ โชคดีที่มี contour เนาะ อันนี้ก็จะเป็นตรงนี้เลยค่ะของ Catrice อันนี้ชื่อว่าอะไรเอ่ย Professional Contouring Palette นะจ๊ะ อันนี้จะเป็นสีเบอร์ 010 นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ อันเนี้ยชอบอยู่นะ เพราะว่าดูจากสีแล้วเนี่ยรอดนะคะ ก็จะปัดให้หน้าของเรานั้น ไม่ ลอยจนเกินไป ก็ไปปัดมาสคาร่ามาแล้วนะคะ และคิ้วเนี่ยก็ได้มีการ ปัดนิดหน่อยปัดแกล้งๆเพราะว่านางไม่มีแปรงเขียนคิ้วเว้ยนางมีแต่แปรงแบบประมาณเนี้ย อันนี้ก็ใช้พวกเดี๋ยวหาก่อนนะ <laughs> บนโต๊ะนี่รกมากเลย จะเป็นที่เขียนคิ้วนะคะ แบบฝุ่น อันนี้เลยเป็นของมิสทีนนะ ก็จะแบบไม่ค่อยคมเท่าไหร่ แล้วเดี๋ยววันนี้เราจะใช้มาสคาร่าตัวนี้นะคะ ของ Sit to Sit เนี่ยในการปัดมาสคาร่าคิ้ว ก็ต้องเช็ดออกก่อนนะ ไม่งั้นเนี่ยมันจะเข้มนะคะ แล้วก็แบบ เยอะเกินไปอาจจะทำให้คิ้วเป็นก้อนได้ ก็เช็ดเช็ดเช็ดแบบนี้ ให้เหลือพอเป็นพิธีนะ เบาๆมือนะคะ เบามาก เพราะว่านางไม่ใช่มาสคาร่าคิ้วไง แล้วเป็นสีดำด้วย ปัดแบบ ระวังจ้ะระวัง ก็จะได้คิ้วประมาณนี้นะคะ เรียกได้ว่าค่อนข้างโอเคนะ เรียงเส้นสวยเลยนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาปัดไฮไลท์กันดีกว่า ไฮไลท์ก็จะเป็นตัวนี้จ้า เป็นของ World 88 นะคะ ปัดปัดนัวๆ สุดท้ายนี้นะคะ ก็จะมาปิดท้ายด้วยเจ้าลิปตัวนี้ แล้วก็ลิปตัวนี้ค่ะ เป็นของไอลานะจ๊ะ สีที่ในใช้เนี่ยก็จะเป็น Velvet Chocolate ส่วนอันนี้เนี่ยก็จะเป็นเบอร์3เนาะ เดี๋ยวขอทาอันนี้ก่อนนะคะ ก็จะได้สีปากแบบ นัวๆแบบนี้ ซึ่งแสงอาจจะไม่อำนวยเท่าไหร่ เอาเป็นว่าประมาณนี้นะคะสำหรับลุคในวันนี้เป็นลุคแบบง่ายๆโง่ๆเครื่องสำอางก็คือ <laughs> ตามมีตามเกิดนะจ๊ะ ก็ถือว่าโอเคแหละไม่ได้แย่อะไรนะคะ เดี๋ยวแนกก็ขอตัวไป ใส่ชุดแล้วก็ทำผมอะไรนิดหน่อยนะคะ โอเคค่ะ ก็แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้ประมาณนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูกันใกล้ๆนะ ได้อยู่นะ ไม่บงนะ ได้อยู่เครื่องสำอางเพื่อนนะคะ บวกกับของตัวเองที่ซื้อมานิดนึง ก็จะได้ประมาณนี้ รอดนะจ๊ะ <laughs> เรียกได้ว่า ไม่ตายยังไม่ตายฉันยังมีชีวิตอยู่ โอเค เดี๋ยวเนี่ยก็จะไปสยามนะคะ เพื่อที่จะไปแจกของไปแลกของนะคะ ก็จะเป็นแบบวิธีติ่งนะมันเป็นวันเกิดของคนสำคัญมันก็ต้องนิดนึงนะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยก็จะไปแจกสิ่งนี้ค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะหยิบก่อนคว้าก่อน ก็จะเป็นอันนี้ค่ะโปสการ์ดนะจ๊ะ fan art ที่ทางเราได้ทำขึ้นมานะคะนี่เลยจริงๆก็มีสติกเกอร์อีกนะ แต่ว่าสติกเกอร์อยู่กับเพื่อนนะคะ ฝากเพื่อนปริ้นงานก็เลยไม่ได้อยู่กับเรานะ เดี๋ยวก็ไปสยามกันเลยดีกว่านะคะทุกคนมานั่งแพ็คของอยู่สยามจ้า เดี๋ยวก็จะเอาของไปแจกนะจ้า ก็คือของหมดเร็วมากเวอร์เมื่อกี้ยังไม่ทันได้ตั้งตัว ก็ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านไฮนะคะ ก็จะเป็นร้านที่มีเขาเรียกว่าอะไรอาณาจักรโดเตนแล้วก็มีแจฮยอนเล็กน้อยนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าเนาะ อีน้อง Oh my god หล่อมาก ฮัลโหล Happy Birthday นะจ๊ะ แจฮยอนโดยองจอนนี่จีซองจงอูเตนอ่ะครบ ตรงนี้มีน้อง I am ด้วยนะคะทุกคนน่ารักมากเลย น้อง แล้วก็มี Post-it ตรงนี้ด้วยโอ้ยน่ารัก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  ค่ะก็ตอนนี้เราแวะมากันที่ KFC นะคะ มาเติมพลังไม่ไหวแล้วเหนื่อยมาก คือจริงๆนะจะถ่ายด้วยแหละว่าเราไปรับของอะไรยังไงแบบแลกของกันอย่างเงี้ยแต่แบบทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากค่ะทุกคนแล้วมันก็วุ่นวายจนตอนนี้ไม่ไหวแล้วมาพัก กินข้าว แล้วตอนนี้ก็กินข้าวเสร็จแล้ว แล้วเราก็จะให้ของรางวัลเพื่อน อะไรบางอย่าง เป็นค่าตอบแทนแล้ววันเกิดล่วงหน้ารีวิวเร็วได้อะไรรีวิวเร็วแกะเร็วแกะเร็วแกะเร็ว แกะเร็วแกะเร็วแกะเร็ว กางออกมาค่ะกางออกมา <laughs> เมนใครคะเมนใครคะ แล้วเข้ามาโตจะปะ มีอีกมีอีกแล้วแกะแกะแล้วแกะ อุ้ยอุ้ยสิ่งนี้ เดี๋ยวโฟกัสกัน รวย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 บัตรเครดิตรวยรวย เย้
เนี่ยความสุขของติ่งค่ะ
ทำมือแบบอยู่ต่าง
โอเคค่ะ ก็ฟินๆกันไปนะจ๊ะ สถานีต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะไปถ่ายที่ป้ายมาบุญครองนะคะ เป็นวิดีโอแจฮยอนไปหาแจฮยอนกันดีกว่า มาถึงแล้วนะคะทุกคน ตรงนี้เลย แต่เดี๋ยวต้องรอของแจฮยอนขึ้นก่อนนะคะ มาค่ะ เรามารอองค์ท่านไปพร้อมๆกัน องค์ท่านมาแล้ว หล่อมากเลยอ่ะ กราบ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  โอ้ยหล่อหล่อหล่อบ้าบอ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  ช่วยด้วย ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากค่ะทุกคน ดีอ่ะ ดีแบบดีอ่ะ รอไปจ้า จริงด้วยต่อดีจริงด้วย ไม่ ฉันไม่คู่ควรกับเขา ทุกคนคะ เคยไปสวรรค์หรือยังคะ นี่แบบไม่เคยแบบว่าเชื่อเรื่องสวรรค์นรกเลย แต่ว่าเราก็เชื่อได้ เพราะว่า แจฮยอนนั่นเองนะคะ เมื่อกี้คือมันแบบว่ารังสีแบบ บุญบารมีเพื่อนว่าไง
ออร่า
ออร่า คนมีบุญแบบสว่าง สว่างที่สุด
สว่างกว่ากินเจ
อ่ะเดี๋ยวต่อไปนะคะ ยังไม่หมดนะ เดี๋ยวเราก็จะไปตามล่าป้ายที่สุขุมวิทจ้า นะคะ ไปตามล่าป้ายกันต่อเลยดีกว่า ไปสถานีสุขุมวิท เรามาถึงแล้วนะคะทุกคนก็คือคนเข้ามาต่อแถวแบบเยอะมาก โอ้ย เดี๋ยวรอคิวก่อนนะคะทุกคน มาแล้วมาแล้วหล่อมากเลยหล่อมากเลย Thanks for being born in this world ทับใจ ให้ดู ใช่ไหม ก็ไม่โฟกัส เอ้ย ก็โฟกัส ก็โฟกัส คิงแห่งประเทศ nct นะคะ แจฮยอน เดี๋ยวเราจะต้องไปทำความเคารพองค์ท่านก่อน complete แล้วนะคะหนึ่งป้าย ไปต่อค่ะยังมีอีกนะคะ เพราะว่าคนเกิดเดือนนี้นี่เยอะมากๆนะทุกคน เหล่า shipper นะคะ ทุกคนจะต้องมาที่นี่ นี่เราซื้อสโลแกนนะคะ โปรเจกต์ของอันนี้ด้วยหอมมากเลย ซูมจ้าซูม เจอน้องจีซองแล้วไปหาน้องจีซอง อันนี้เป็นลูกชายคนเล็กของวงนะคะ หนูลูก น้องตาแป๋วตาหวานมาก Happy birthday นะ ฟ้ารักพ่อนะคะ กล้องช่วยโฟกัสพี่จอนหน่อย
มันเกิดขึ้นแล้ว
มีคนมาแจกของเหรอ แต่ดี นี่ก็พ่ออีกคนนึงนะคะฟ้ารักพ่อค่ะ พี่โดยอง คนนี้ชื่อโดยองนะคะ คิมโดยองจำไว้นะคะ หล่อมากค่ะ เราต้องมีลูกคู่เราต้องมีลูกคู่ อ่ะโฟกัสพี่โดหน่อย มากันที่สถานีต่อไปนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่สีลมนะคะ เราก็มาหาน้องจองอูของเราตรงนี้ โอ้ย สว่างมากแสงสว่างมาก นี่จ้า ข้างหลังจ้า เห็นไหมจ้า
ซับเหงื่อให้น้อง
นี่น้องจองอูของเรา นี่เลย เดี๋ยวหามุมก่อนนะ ที่แบบจะทำยังไงให้เห็นหน้าน้องวะ โอ้ยนี่ไง ได้มุมแล้ว มันต้องมามุมนี้นะคะทุกคน เยื้องๆหน่อย หล่อมาก โอ้ย happy birthday นะจองอู ดูซิเราเจอใครเอ่ย น้องแดวีนั่นเอง หนูลูก happy birthday นะคะ ไม่มีคนนะทุกคน มีแค่คนเดียวตรงนู้นเองอะ เราจะโดนฆ่ากันที่นี่นะทุกคน <laughs> หนังฆาตกรรมมาก
ฟังก์ชันครบ ดีไซน์ก็โดน ต่อให้ใครก็ต้องหยุดหัวใจไว้ที่
<laughs> ไม่มีคนจนถึงขั้นทำอะไรแบบนี้ได้ น้องครับ มาหาแล้วนะ โดยอง วิญญาณตามติดซีอินซีเดียส <laughs> แม่ แม่ไม่รีทัชออกหน่อยเหรอแม่
ผู้โดยสารโปรดทราบเพื่อความปลอดภัย
น้องจงอ
โปรดู รอหลัง
น้องมีสองป้ายเลยนะทุกคน อันนี้อยู่ที่สถานี
บัตรโดยสาร
สามย่าน
และกรุณายกสัมภาระหรืออุ้มเด็กที่ได้รับการ
Everybody นะคะ ตามเก็บครบทุกป้ายแล้ว สำหรับชาว NCT ของเรานะคะ คนที่เกิดเดือนกุมภาพันธ์นะ ทีนี้ก็แยกย้ายกลับบ้านกันดีกว่า เหนื่อยมากทั้งวันนี้ตามดูป้ายแบบสุด แวะมาหาอีกรอบนึงทุกคน ปริ่มมากวันนี้หล่อมาก so happy ค่ะ ก็ไม่มีอะไรแล้ว กลับค่ะ กลับบ้านกันดีกว่าทุกคน กลับมาถึงห้องแล้วค่ะทุกคน เหนื่อยมาก ขอนอนก่อนได้ไหมอะ ไม่ไหวจริงวันนี้คือแบบว่าเดินทั้งวันเลยทุกคน เอ้ยแล้วเวลาแจกของเขาก็ไม่ให้แจกใช่ไหมก็คนก็จะมุงๆกันเขาก็จะไล่ไอ้เราก็แบบคือทุกอย่างมันเกิดขึ้นเร็วมากชุลมุนมากนะคะ ก็เป็นการแบบว่าไปแลกของแจกของ give away ครั้งแรกนะ ก็นั่นแหละค่ะ <laughs> เป็นประสบการณ์ที่น่าสนใจดีนะ แล้วก็ไปตามป้ายมาป้ายทุกป้ายทีงามดีต่อใจมากจริงๆนะจ๊ะ โอเค
เหนื่อยเหนื่อยแบบ ขอนอนสัก5 นาทีก่อนแล้วค่อยตื่นมาอัดต่อได้ไหมแล้วเดี๋ยวเราก็ไปอัปเดตกันละกันนะคะว่าเราได้อะไรมาในวันนี้บ้าง ไปดูกันเลย
และนี่ก็คือสิ่งที่เราได้มาในวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะ ที่ มีความน่ารักใจดีและของต่างๆ หรือว่า giveaway ให้มานะ คือชอบทุกชิ้นเลยสวยมาก สวยมากดีต่อใจมากนะคะ เนี่ยอันนี้เป็นแบบว่าไม่ได้เป็น giveaway นะคะ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าอะไรอะของที่ระลึกจากการ donate โปรเจกต์แจฮยอนนะ คือมันดีมากเลยอะทุกคนเนี่ยโปสการ์ด โอ้ยทับใจอะทับใจของที่ได้มาในวันนี้มากขอบคุณทุกคนมากๆจริงๆเลยนะคะ ขอบคุณขอบคุณขอบคุณปีหน้าเจอกันใหม่เนาะ <laughs> โอเคค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็น่าจะมีแต่เพียงเท่านี้แหละ <laughs> ไม่ไหวแล้ว ต้องนอนแล้วว่าปวดหลังนั่นนู่นนี่แบบสังขารไม่โอเคแล้ว เอาเป็นว่าเราก็ต้องปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะ คลิปนี้ก็คงไม่ได้มีสาระอะไรหรอกมีแต่ความชอบล้วนๆ ความสุขล้วนๆของติ่งคนนึงเท่านั้นเองนะคะ ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะ แล้วใครที่แบบว่าเจอแน็กที่นั่นหรือว่าอยากพูดคุยอะไรหรือว่าเฮ้ยชอบอะไรเหมือนกันก็สามารถคอมเมนต์เมาท์มอยกันได้ด้านล่างนี้เหมือนเดิมเลยนะคะเอาล่ะสำหรับวันนี้เนี่ยน่าขอตัวลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายค่ะ